ตื่นขึ้นมาแต่เช้า กำหนดดูลม เข้า กำหนดดูลมออก ตั้งสติดูชำเลืองดู ลมเข้าก็รู้ ลมออกก็รู้ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ชำเลืองสำรวจดูใจ เมื่อรู้มัน ตั้งมั่นเมื่อรู้มันมีกำลัง เมื่อรู้ สำรวมอยู่กับลมเข้าลมออก รู้มันจะไม่ฟุ้ง ออกไปภายนอก รู้มันจะไม่ฟุ้งออกไปอดีต ที่ผ่านมาแล้ว เรื่องราว ของ สิ่งที่มันผ่านมา เมื่อวานนี้ก็ตามวัน เมื่อวันก่อนก่อนก็ตาม รู้มันจะนิ่ง สังเกตดูลมเข้าลมออก อนาคตมันก็จะไม่ไหล ให้รู้อยู่กับลมขณะปัจจุบัน เข้าก็รู้ ออกก็รู้ รู้จะมีกำลัง รู้จะไม่สายแส มีสติรู้อยู่ปัจจุบันขณะ ลมเข้าลมออก แล้วก็สำรวจดูใจ สำรวจดูอาการของใจ ชำเลืองดู ชำเลืองดูชำเลืองดูว่า ใจมันมีกิริยาอาการอย่างไร ใจมันนิ่งไหม มันฟุ้งซ่านไหมมันหงุดหงิดรำคาญไหม รู้ว่าตัวนี้มันยังมี ความเข้าใจว่า ใจที่มันแสดงอาการมีกิริยาแสดงอาการนั้นเป็นเราไหม สำรวจสังเกตดู มันจะเห็นตัวความหลงที่อยู่ในรู้ ที่เข้าไปยึดใจ ที่เข้าไปสำคัญมันหมายว่าใจนั่นใจเราใจเรา เมื่อเห็นตัวนั้นแล้วนั่นแหละคือตัวเชื้อ สะพานเขาเรียกว่าสะพาน สะพาน ข้ามไปเกิดไปตายก็คือไอ้ตัวความอยาก อยากให้ใจเป็นอย่างนั้นอยากให้ใจเป็นอย่างนี้เข้าไปประคับประคอง ใจ ตามความอยากที่เกิดขึ้นนั้นน่ะที่มีอยู่ในรู้ตัวเนี้ย นั่นแหละคือความหลง อวิชชา อวิชชาที่ละเอียดที่สุดก็คือ ความห่วงใยความอาลัยอาวรณ์ต่อใจ ว่ามันเป็นใจเรา อาการของใจคือความคิด ปรุงแต่งความจำได้หมายรู้ ความรู้สึก คิดดีก็ตาม สำคัญว่าเป็นเรา คิดไม่ดีก็ตามสำคัญว่าเป็นเรา ความจำได้หรือไม่ได้ ก็สำคัญว่ามันเป็นเรา ความลืมก็สำคัญว่าเราลืม ความจำได้ดีได้แม่นก็สำคัญว่าเป็นเรา อันนี้คือความหลงเหมือนกัน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเฉยๆนิ่งๆตอนนี้สังเกตดูซิว่ารู้ตัวนี้เมื่อเห็น อาการเหล่านั้นยังสำคัญยึดมั่น ว่าเป็นเราไหม ถ้าเห็นตัวนี้แล้ว ปล่อยวางความสำคัญยึดมั่น ว่าเป็นเรานั้นซะ ถวายมาให้พระอาจารย์ให้หมดหรือถวายบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซะ ถวายความอยาก ทำลายความอยากตัวนั้นด้วยการถวาย กายและใจบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บูชาคุณพระพุทธเจ้า แล้วรู้ตัวนี้จะตัดหมดความอาลัยอาวรณ์ต่อ กายและใจความอาลัยอาวรณ์ต่อกายและใจนั้นมันเพราะมันยึดว่ามันเป็นของเรา จะทำลายทิ้ง มันก็เสียดาย อะไรอาวรณ์ นี่ ก็เลยต้อง ยกถวายบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อให้ช่วยงานพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ช่วยงานพระศาสนา โดยผ่านครูบาอาจารย์เป็นผู้นำ เราก็เป็นผู้ตาม โดยไม่ อาลัยอาวรณ์ต่อกายต่อใจนี้ นี่เพราะตอนนี้มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ของเราแล้วสละออกแล้วสลัดออกแล้ว แล้วรู้ก็จะหลุดออกมา เป็นรู้ที่อิสระ เป็นรู้ที่นิ่ง เป็นรู้ที่เบาสบาย ไม่มีภาระที่จะต้องไปประคับประคองตัวกายและตัวใจนั้น ไม่มีความ กังวล ที่จะไปประคับประคองดูแล ไอ้ตัวกายกับใจนั้นเพราะว่า มันไม่ใช่ของเรา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของรู้ นี่ ความรู้สึกจะละเอียดขนาดไหนก็ตาม จิตใจมันจะผ่องใสมันจะตื่นรู้ก็ตาม เมื่อเราสละ เมื่อเราสละถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วถวายครูบาอาจารย์แล้ว ความอยากตัวนั้น จะลดน้อยลงหรือจะจางคลายหายไป เมื่อความอยากที่เป็นตัวเชื่อมตัวสะพานเชื่อมไปยึดมั่นถือมั่นมันถูกตัดขาด รู้มันก็จะหลุดออกมาดีดตัวออกมา จากการเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ กายและใจกายก็จะเป็นอิสระ ไม่มีเราไปสร้างกรอบ ใจก็จะเป็นอิสระไม่มีเราไปสร้างกรอบ ไม่มีเราไปจู้จี้จุกจิกไปแทรกแซง เราก็จะกลายเป็นรู้ที่ไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปหลง เป็นรู้ที่เบาเป็นรู้ที่อิสระ เนี่ยมันหยุดอยู่ตรงนี้ มันหลุดมันพ้นอยู่ตรงนี้ เมื่อรู้หยุดเมื่อธาตุรู้หยุด แต่ก่อนเป็นผู้รู้ เป็นเรารู้ เมื่อธาตุรู้ผู้รู้ตัวนี้มันหยุดแล้วปุ๊บ มันจบงานแล้ว มันก็ทำหน้าที่รู้สักแต่ว่ารู้กายกับใจเฉยๆไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปยึด ในขณะนั้นกายเขาก็มีความรู้สึก เหมือนเดิมเย็นร้อนอ่อนแข็งเหมือนเดิม ในขณะที่ใจตอนนั้นมันก็ มีความคิดปรุงคืออาการของมันธรรมชาติของใจย่อมมีความนึกคิดปรุงแต่ง ย่อมมีความรู้สึก ย่อมมีความจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนั่นก็คือธรรมชาติจริงๆของใจ เขาก็ยังมีอาการตามธรรมชาติของเขาอยู่ นะ อย่าคิดว่าเขาจะไม่มีเขาก็จะมีอาการตื่นของเขาอยู่ จิตใจเขาก็จะตื่นรู้ของเขาอยู่เหมือนกัน เขาก็จะตื่นบางทีเขาตื่น เขาก็จะบางทีไม่หลับไม่นอนก็มีไม่ง่วงเหงาหาวนอนก็มี บางทีก็จำได้บ้าง ลืมบ้าง เป็นธรรมชาติของเขา ทำไมมันถึงไม่ค่อยจำ จิตใจทุกวันนี้มันถึงไม่ค่อยจำมีคำถามเกิดขึ้น ก็เพราะรู้ตัวนี้ มัน ไม่เข้าไปยึด ความรู้สึก ที่ทำให้เกิดความจำนั้น สังเกตดูว่าถ้ามีเหตุการณ์ไหนก็ตามที่เกิดขึ้นใน ผ่านเข้ามาในชีวิตจิตใจ มันมีความเข้มข้นทางความรู้สึกมากเท่าไหร่ มันโกรธมากเท่าไหร่มันรักมากเท่าไหร่มันมีความรู้สึกอ่อนไหว อยู่ที่ใจมากขนาดไหนก็ตามมีเรื่องต่างๆเข้ามาเมื่อรู้ตัวนี้ยังไปหลงยึดมั่นถือมั่นอยู่ ว่าอารมณ์และความรู้สึกนั้นเป็นเรามันจะจำได้ดีมันจะ บันทึกความจำไว้ได้ดี แต่ถ้าไม่มีความ รู้สึกเข้มข้นทางอารมณ์ไม่หวั่นไหวมาก มันก็จะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง อย่างเช่นหน้าที่การงานหรือการอ่านการท่องหนังสืออย่างเงี้ยมันก็เลยต้องใช้วิธีการท่อง ท่องจนขึ้นใจ มันถึงจะจำ น่าเห็นไหม แต่ถ้ามีเรื่องอะไรก็ตามคนที่เรารักมากๆเนี่ยมาทำให้เสียใจ แค่ครั้งเดียวแค่นั้นมันจะจำไม่ค่อยลืม นี่คือขบวนการทำงานของเขา ขบวนการทำงานของระหว่างสัญญา กับความรู้สึก ระหว่างสัญญากับความรู้สึกเขาทำงานเขาบันทึกความจำไว้ ถึงยังไงก็ตาม ถึงจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม รู้ตัวนี้ ก็อย่าไปยึดทั้งความจำอย่าไปยึดทั้งความรู้สึก เพราะทั้งความรู้สึกและความจำมันเป็นหนึ่งในอาการของธรรมชาติของใจ ถ้ายังเข้าไปแทรกแซงเขาถ้ายังเข้าไปสงสัยเขา มันคือยังปล่อยวางยังไม่ขาด มีคนถามเข้ามา ว่าโยมเป็นโรคเกี่ยวกับสมองหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่ กระบวนการความจำน่ะ มันเกี่ยวเนื่องกับความรู้สึก ถ้ารู้ตัวนี้ถอยออกมา ไม่เข้าไปยึด ใจตัวนี้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นสมบัติของรู้ตัวนี้แล้วใจตัวนี้ก็จะกลาย เป็นใจที่เป็นอิสระ มันไม่มีรู้เข้าไปยึดเป็นเจ้าของความจำมันไม่มีรู้เข้าไปยึดเป็นเจ้าของความรู้สึก เรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นมันจะค่อยๆจางคลายหายไป เรื่องที่มันเกี่ยวกับความ การทำงานที่ความรู้สึกมันเจือจางอยู่แล้วมันเบาบางอยู่แล้ว มันก็จะหาย มันก็จะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง มันเป็นอย่างนี้อันนี้คือธรรมชาติของมัน นะ ให้ นักปฏิบัติเข้าใจ ว่ารู้มันกำลังจะสลัด ถวาย มันจะทานมันจะถวายกายกับใจและธรรมชาติของใจเนี่ย บูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพระศาสนา เพื่อให้ครูบาอาจารย์นำไปใช้ในการ แนะนำสั่งสอนขับเคลื่อน เพื่อให้ศาสนาของพวก เราที่ได้ปฏิบัติอยู่เนี่ย เจริญรุ่งเรืองเข้าไปสู่ รู้ ของทุกท่าน ให้มากที่สุด แล้วรู้ก็จะหลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิด ขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย เข้า สู่จุดนี้ เข้าถึงจุดนี้คือการพ้นทุกข์พ้นทุกข์พ้นทุกข์ทุกคนเถิด